ขวดพี่น้อง หน่อเพิ่นเนี่ย โอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีกันช่วงบ่ายครับพี่น้อง กะรอบเช้ากะโอ้ย เอากะต่ามาหน่อยเนาะ สาวจันแรมเนาะ
จ้า เอาใหม่ เอาใหม่จ้ะพี่น้องบ่แล้วใจจ้ะ
ครับผม
กลับมา
ครับ กลับมารอบบ่ายเนาะ
จ้ะ
กะไปลุ้นนำกันว่าสิหมาน
ไป
ปานใดเด้อพี่น้องกะ หม่องเก่าแล้ว ดอยเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ มาเช้านี่แหละจ้ะ
ครับผม
ไปกันเลยจ้ะ
ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง กอนี่แหละนี่ เห็นไว้แล้ว สาวจันแรมว่า
เย้
นาน ไปพี่น้อง เบิ่ง
หน่อแรกของเราช่วงบ่ายนะคะ
นี่ละ อันนี้ก่อน
กดออก กดออก
ปาด เอ้า
เอ้า นั่นเด้ หน่อนางดิน
นี่พี่น้อง แต่ว่าคือสิบ่ได้อะ ย่านได้ถือเพิ่นล่ะ
คือบอกหน่อนางดินก่อน
หน่อหน่อยเด้
เอามาโลด นี่แหละจ้ะ มันหวานเลยพี่น้อง หน่อหน่อยก็หวานเด้อเอา
นี่
บ่หน่อยเด้บ่าวต้นน่ะ
มาเปลี่ยนไว้แต่มือ โอ้ย อาจารย์เนี่ย
เป็นตาหวานแท้
หวานนี่ หน่อนี่ เพราะว่าเพิ่นขวางหน่อนี่แล้วพี่น้อง สับบ่ได้ก็เลยได้สับเอา จั๊วะ
หน่อใหญ่ๆ ไปเลย นั่นไง โอ้นะ
รอบบ่าย
มารอบบ่ายจ้า
เอากระสอบพี่น้อง
เอากระสอบมาจ้ะ
มาเลย
อีกหนึ่งหน่อ
ไงวะ จะเรียก โอ้ย หน่อนี่ เอ้า
อีกหน่อหนึ่ง
เห็นนิดหน่อยนี่
เห็นน้อยๆ นี่บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง
ไม่น้อยเลย หัวนะ เบิ่งคนนี้ คนนี้ โอ้ย
ไป
เอ้า
แก่บ่ แก่ติ
เสียบบ่แม่นพี่น้อง ขออภัยนำเด้อ นั่น <laughs> ไปพี่น้อง หาอ้อมไปกบเด้อพี่น้อง เอ้ย อย่าลืมกบ
จ้ะพี่น้อง นอน
งาใหม่เหรอเอียง งาไฟพี่น้อง ขวดพี่น้องนอคนเนี่ยโอ้ย น้อย เสียงห้องสิเอาจังไร เขาได้บ่
ว้าดผุดนอนหนึ่ง สิเขาหอดนอนนั่น <laughs> บ่าวต้น
ที่เอาบ่ได้อะแต่จังแรก แก่แต่
แก่บ่เอาทึ่งๆ นั่นเสียบถือมองเพิ่น
กรอบ
กรอบ นอเพิ่นเป่าแม่นบ่
เอา
เอา
เตรียมเขาไปได้อยู่พี่น้อง
เอาจึ๊บ
เอาเสียบบ่ถึก อย่า นี่ พี่น้องนั่น บ่เขาเปียงได้ล่ะ
เอาได้บ่คือว่าเอาเสียมอันนี้ออกมา ระวังเด้อ
สองหน่อยเพิ่นเนาะ
มันจะสองเนาะ หนึ่งหน่อจ้า บ่อนี่มีสองหน่อแหละจ้ะพี่น้อง ฟังผุนหน่อหนึ่งเนาะ บ่าวต้นเนาะ
อู้ แข็งหลายอยู่เนาะ ไป
โอ้ ไปเอาหน่อทั้งหมด
นี่ หลีตัวนี้
หลีแม่ <laughs> เพิ่นก็เขียวคือจังใบไม้ซะ หนึ่งหน่อจ้า กอนี่กอน้อยๆ
จักหน่อใส่แล้ว
หน่อเดียว
หน่อเดียวว่าสอง
พี่น้อง สามหน่อจ้ะ โอ้ สี่ สี่หน่อเด้อจ้ะ นี่สองหน่อ นี่อีกสองหน่อ
อันนี้ก่อนไก่ เขาได้อยู่
เอา เข้าไปพุ่นบ่ บ่าวต้นสิมุดอีกแล้วจ้ะพี่น้อง ระวังมดเด้อ มดหลายคักหลายนี่
เสียมเขาบ่ได้เด้อ อุปกรณ์เสริม เสียมเขาบ่ได้ ค่า นี่ ค่านี่
ตัวเก่าเพิ่นบ่ เอาหน่อไม้ก็สิเปื้อนๆจักหน่อยเด้อพี่น้อง เปื้อนตั้งแต่เสื้อลงไปเลยล่ะจ้ะ <laughs> ปานเปียกตุ่ม
ก็เลยใส่ชุดเก่ามาเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่
อีกหน่อ
หนึ่งหน่อ อีกหน่อหนึ่งครับ หน่อนี่แก่แล้วใส่ใช่ไหม
แก่บ่
แก่แล้ว
เอาโลดไปเนี่ย แก่คักอยู่บ่ ได้ถือเพิ่นล่ะ เอาแต่ปลายก็ได้ตัว
ได้แต่ปลาย
นั่นล่ะ
แก่ อีกสองหน่อว่ะ
สองหน่อ
นี่เสียม น่าสิฮอดอยู่
เห็นบ่ล่ะ
เดี๋ยวหน่อยสับได้อยู่
อีกหน่อหนึ่ง
มดงาม
เออ เร็วๆเด้อนั่น มดงามแท้ละ แตกยาวๆออก เออ โอ้ย แก่บ่ บ่
แก่
แก่จ้ะพี่น้อง สรุปว่าได้สามหน่อ
แก่มา เขายากเนี่ย หลอดเอาเด้อ
บ่ตูดมุดเลยจ้ะ
งามนี่นะ โอ้ย ครับผมงาม เครื่อง
สวยมาก
เคียงหน่อยหนึ่งเรียบร้อย เคียงใหม่ หนึ่งหน่อ สอง หน่อหนึ่ง นี่ ลมปามงาม
ใส่ละลมปางงาม
สามหน่อเนาะ
พี่น้อง สี่หน่อ เรียงเลยจ้ะ
หน่อใหญ่จะเกี่ยว
หน่อที่สอง
เนาะ
หน่อที่สาม หน่อที่สี่จ้ะ เรียงเข้าแถวกันดีคักมื้อนี้ หน่อบงเลยจ้า
หน่อบง ลงมาแต่อัน
หาหน่อซางแล้วจ้ะเนาะ เอาหน่อบงเลยต่อ
หน่อมัน
หน่องามคือกันล่ะจ้ะ แต่ว่ามันก็สิน้อยกว่าหน่อซางเนาะจ้ะเนาะ
อย่า
หน่อนี่ก็กินแซ่บคือกันเด้อจ้ะ
ขมหน่อยนึง
ก็ต้มน้ำออก เอา หน่อซางก็ต้องต้มน้ำออกก่อนนะจ้ะเนาะ
ถ้าอันนางดินเพิ่นก็งาม กะ
กะหวานอยู่จ้ะ คันหน่อนางดินกะหวาน
อันนี้บ่ได้ขายกันนะ
เป็นเต้า
เป็น
อันนั้นได้บ่ หน่อนั้นได้บ่ บ่าวต้น
เอา อันนี้ก็ติดบ่ได้
หน่อเต้า เอาหาคุณบ่
เอาอยู่บ่
ไปหาก็อ่อนๆ บ่
บ่เอาดอก
บ่เอาบ่
เอาหน่อเดียว
บ่าวต้นเอาหน่อเดียว สี่หน่อได้หน่อเดียว
ขอมาพี่น้อง
เพิ่นก็ไม้เพิ่นก็สิแง่หูแง่ตาเนี่ยพี่น้อง สุดบ่าวต้น เปลี่ยนบ่ได้เด้อจ้ะ คัน <laughs> ใส่สุดเก่า
ฝนตกเป็นที่แล้วพี่น้อง
ส่วนฝนตกเป็นจังซี่แหละจ้ะพี่น้อง
เปลี่ยน
ทำใจเอา สองหน่อบ่าวต้น ขึ้นอีกจักหน่อย โอ้ จะเป็นหยัง
พี่น้อง
เอ้า เป็นอีหยัง
มันอ่อน
มันอ่อนหรือมันแก่
บ่ อันนี้เพิ่นโยกนำ มันก็เลย
เอาหน่อใหม่หรืออีหยังก่อที่ว่าอ่อน
เสียม
หินบ่บ่าวต้นนั้น
ขออภัยนำเสียมเด้อพี่น้อง อันนี้พี่น้อง สองหน่อ
นี่พี่น้อง นี่หน่อหนึ่ง หน่อบักยาว
เราเฮ็ดหน่อส้ม
เฮ็ดหน่อส้ม ส้ม หน่อส้ม เอาขึ้นเทิงๆ นิดหน่อย
นี่พี่น้อง
อีกหน่อหนึ่ง
หน่อน้อย
แก่ เอานี่นำ มันอวบดี เอานี่ด้วย ปุ๊ ปุ๊ นั่น เอา โอ้ย โอ้โห
หน่อใหญ่พี่น้อง
อีกสองหน่อจ้ะ
แก่เต็ม
หน่อใหญ่ๆ เอาก้อนนี้แล้วก็สิพาพี่พาน้องลงแล้วเนาะจ้ะเนาะ เต็มอีกแล้วจ้ะ
ทางลงแล้วก็เต็ม
ทางลงอะ หน่อนี้หน่องามพี่น้อง
นี่พี่น้อง นี่ นี่ หน่อนี่
หน่อบงเด้อจ้ะ โอ้ย แดดออกแล้วจ้ะพี่น้อง บางทีบ่เห็นแดดมา 4 มื้อ 3-4 มื้อ สิเต็มแล้วจ้ะ อีกสองหน่อจ้ะ สวยทั้งคู่เลย
สามเลยจ้ะพี่น้อง
นี่ สามบ่
แค่สองเลยพี่น้อง
เอาออกกำสองเลย
กำสอง กำสอง ขาดบ่บัดนี้ นี่คนขาดอยู่พี่ อยู่ทางคุณ
ออกแล้วบัดนี้
โอ้ย เอาง่ายครับพี่น้อง นี่ฮะ มันนี่ก็สับตัวนี้ขาดด้วยพี่น้อง สับไหม
สับอีก
นี่ นี่อีกหน่อหนึ่งครับ
นั่นน่ะเอาอยู่บ่บ่าวต้น โอ้
หน่อใหญ่อยู่เด้
หน่อหนึ่งจ้ะ เราจะได้รู้ว่าบ่าวต้นสิบ่เอา
หน่อใหญ่อยู่
หน่อใหญ่อยู่ สามหน่อ หน่อหนึ่งจ้ะพี่น้อง หน่อนี่เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปล้างเนาะจ้ะเนาะ ล้างไปเลยเนาะ
ล้างไปแต่งพร้อมพี่น้อง แล้วกลับไปหนัก
กลับไปมันหนัก
เหี้ย
<laughs> ต้องใช้เสียงด้วย
เต็มแล้วพี่น้อง เอาไปล้างกันเนาะ บัดนี้เฮา
ไป
เรียงไว้เลย แต่หน่องามๆเนาะ จ้ะ
รอบ 2 ก็ได้หน่อไม้บงกลับนำเด้อจ้ะพี่น้อง ซางกับบงเด้อจ้ะเนาะ มาต้น ร้อยออก
ครับพี่น้อง บัดทีนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้ล่ำลากันก่อนล่ะพี่น้องเนาะ จ้ะ ก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
จ้า
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ เอาใส่กระสอบพี่น้อง ใส่กระปุ๋ย